แสดงความรักไม่มีวันตายกันตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ เพราะแม้จะลดระดับกลายเป็นรักแบบพี่น้อง แต่พี่โดมก็ยอมกระเพกพากระดูกนิ้วเท้าแตก มา fitting ละครรักไม่มีวันตายคู่กับนางเอกน้องพลอยเฌอมาลย์ที่แต่งหน้ารออยู่แล้ว แม้จะตื่นเต้นปนประหม่ากับการได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง แต่ทั้งคู่ก็พร้อมจะ action และโรแมนติกกันแล้ว ในแวมไพร์ทไวไลท์เวอร์ชันละครไทยค่ะ เรื่องราวความรักความตื่นเต้นในการผจญภัยเหนือธรรมชาติ แวมไพร์หนุ่มโดมก็เลยขอเน้นหล่อเท่แบบจัดๆ ให้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจสาวๆ ส่วนสาวพลอยก็ขอสวยใสลบภาพร้ายดูบ้าง รวมด้วยหนุ่มฮอตเด็กแนวแน็กชาลี ที่คราวนี้ควงปืนเท่ๆมาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบคะ
เพราะแน็กเป็น่คนแบบแน็กเป็นคนติดติดขำมาก แล้วก็เป็นคนแบบชอบยิ้ม แล้วแบบพอยิ้มปุ๊บก็จะดูเด็กไปเลยอะไรเงี้ย ก็แบบต้องเปลี่ยน character ต้องแบบลองปรับตัวให้แบบว่าดูโตขึ้น
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะครับ เมื่อกี้เอ่อนักแสดงรุ่นพี่ก็ชักชวนต้อนรับนักแสดงรุ่นน้องเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับนะคะ จริงๆแล้วพลอยกับพี่โดมมันไม่ค่อยห่วงอะไร แต่คนอื่นอาจจะห่วงแทนเราซะมากกว่า
<laughs> นะผมก็ว่างั้นนะ
ใช่ไหม คนอื่นเขาจะห่วงแทนเราซะเยอะ แต่เราสองคนไม่ได้ห่วงอะไรค่ะ
นะฮะ
ก็ทำงานค่ะ
ผมจะลึกลับนะครับ จะดูแบบ เอ่อเป็นบุคคลซึ่งไม่มีที่มาที่ไป บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป ท้ายสุดพลอยเองก็จะเป็นคนเหมือนกับไขปริศนาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมเป็นใคร